Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับพบกับบอมเช่นเคยครับวันนี้บอมมีโอกาสได้ปล่อยรถยนต์อีกแล้วนะครับวันนี้เป็นฤกษ์งามยามดีอีกหนึ่งวันวันนี้มาซะเย็นเลยนะครับก่อนอื่นโชว์รูมเจมอเตอร์ต้องขอบคุณน้องเจลนะครับที่มอบความไว้วางใจเลือกออกรถกับโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดนะครับสำหรับน้องเจลมีเครดิตกี่เดือนครับ
6 เดือนค่ะ
มีเครดิต6เดือนก็ออกรถกับโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดได้พี่บอมถามนิดนึงน้องเจลดูผ่านช่องทางไหนมาครับแล้วทำไมถึงตัดสินใจเลือกซื้อรถกับโชว์รูมเจมอเตอร์เทรดครับ
อ่า ค่ะดูจากทาง Facebook ค่ะพอดีว่า search ชื่อรถแล้วก็ขึ้นเป็นเพจนี้ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าสีก็ตรงใจเราแล้วก็ทุกอย่างแบบว่ามีข้อมูลที่ครบถ้วนนะคะก็เลยเลือกเต็นท์นี้มา
แล้ววันนี้น้องเจลเป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนจังหวัดจันทบุรีค่ะ
โอ้โหมาจากจันทบุรีเลยนะครับแล้วน้องเจลประกอบอาชีพอะไรอยู่ครับ
ใช่ค่ะ เปิดร้านอาหารค่ะเป็นร้านหมูกระทะบุฟเฟ่ค่ะ
ว้าวแล้วปัจจุบันอายุเท่าไหร่ครับเป็นเจ้าของธุรกิจ
อายุ22 ปีค่ะ
ว้าวอายุ22ปีมีเครดิต6เดือนนะครับก็ได้รถสภาพนางฟ้าไปใช้กันใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองนะครับก็ติดต่อมาทางเราได้เลยนะครับปรึกษาฟรีการันตีมีรถขับนะครับแล้วก็ส่งท้ายปีนะครับพี่เป็นตัวแทนจากโชว์รูมเจมอเตอร์ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้รถคันนี้ขับขี่ด้วยความปลอดภัยเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคครับสำหรับวันนี้บอมแล้วก็ทีมงานเจมอเตอร์ต้องขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่อยากได้สภาพนางฟ้าแบบน้องเจลนะครับติดต่อมาได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจมอเตอร์เทรดเปิดให้บริการมากกว่า 10 ปี ตั้งอยู่ในตลาดรถยนต์ AP บนถนนศรีนครินทร์ ห่างจากปากซอยศรีนครินทร์ 30 ประมาณ 20 เมตร ช่องทางการติดต่อ โทร 0611199789 หรือ LINE @jmotor คุณภาพเกรด A เลือก J Motor Trade ปรึกษาฟรี การันตีมีรถขับ